ช่วยกันกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดให้ช่อง Nay Ball Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปตักปูรูดหรือว่า เลยครับ นี่นะครับปูรูด นี่นะครับเราตักข้าวเหนียวดำเสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำกะทินะจ๊ะท่านผู้ชม ซึ่งน้ำกะทิเยอะๆเลยเจอท่านผู้ชมอร่อยมากจ้า มากินปูรูดหรือว่า ข้าวเหนียวดำนะครับ จะให้ผอมได้ไง แม่ทำขนมหวานเห็นแล้วเราก็ของชอบเรา กิน มา กามันจะค้างนิดๆนะครับ นี่ครับ เยอะๆเลยจ้าแข็งเยอะไหม นะเดี๋ยวมันจะหกนะครับท่านผู้ชมดูดี ร้อน อร่อย แป๊บ สว่างขึ้นนิดนึงแล้วนะครับ นี่นะครับเรามากินกันต่อเลย อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อย <laughs> อย่างอร่อย จะผอมได้ไง อืม กินยังไงอร่อย อืม อร่อย <laughs> อร่อยจริงอร่อยจริงเหรอ อืม ร้อน อืมอร่อย มันจะ แผ่นนี้ อืมอืม อืม อืม กินก่อนไม่ทันอ้วน ไปเต้นแอโรบิกต่อเลยจ้าจะได้เบลนไขมันออกนะจ๊ะท่านผู้ชม อืม อร่อยอร่อย อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Nay Ball Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย